กลับมาพบกันอีกแล้วในช่องของ Primpy นะคะสำหรับวันนี้นะคะสาวๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างแต่งหน้าไม่ติดแต่งหน้าที่ไรมันเยิ้มทุกทีนะคะต้องไม่พลาดคลิปนี้ค่ะถ้าดูคลิปนี้แล้วนะคะรับรองว่าจะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจเลือกใช้ไพรเมอร์กันได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนค่ะก่อนจะไปดูนะคะถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe นะคะก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะเวลาที่ Primpy อัปเดตไอเทมอะไรใหม่ๆนะคะเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดและก็ได้อัปเดตก่อนใครแน่นอนค่ะวันนี้ Primpy จะมาบอกละเอียดยิบเลยนะคะก็เดี๋ยวตามไปดูกันได้ที่คลิปนี้เลยค่ะไพรเมอร์ก็เป็นตัวช่วยสำคัญนะคะที่จะช่วยให้เราเตรียมผิวก่อนลงเมคอัพต่างๆนะช่วยให้เมคอัพติดทนนานนะคะช่วยพรางรูขุมขนให้เรียบเนียนขึ้นแล้วก็ช่วยควบคุมความมันได้อีกด้วยค่ะและที่นี้นะคะเราจะเลือกไพรเมอร์ยังไงนะคะจริงๆแล้วการเลือกไพรเมอร์ไม่ยุ่งยากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเวลาเราทาลงผิวแล้วนะคะมันก็จะแบบไม่มีสีนะคะสามารถใช้ได้ทุกสีผิวเลยแต่ให้เลือกตามสภาพผิวของเราเป็นหลักนะเช่นผิวแห้งผิวมันหรือว่ารูขุมขนกว้างอย่างวันนี้นะคะที่ Primpy จะมาแนะนำก็เป็นไพรเมอร์ของ Benefit นะคะทุกคนมาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยค่ะ Benefit The Professional เป็นสูตรปราศจากความมันมีวิตามิน E ก็จะมีส่วนผสมของซิลิก้าค่ะที่ช่วยดูดซับความมันส่วนเกินส่วน texture เนื้อครีมของเขานะคะทุกคนก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้ค่ะก็จะมีความเป็นแบบสีเนื้ออ่อนๆแบบนี้นะแล้วก็เวลาทาค่ะทุกคนมันจะแบบ ทาลงผิวเป็นแบบนี้เลยคือไม่มีสีนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายมากความรู้สึกตอนแรกอ่ะมันจะมีความรู้สึกแบบเหมือนเป็นแป้งๆนะแต่ว่าเนื้อนุ่มเกลี่ยง่ายมากทุกคนแล้วมันก็จะแห้งไปกับผิวเลยไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะรู้สึกแบบเบาสบายผิวมากๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย แต่ถ้าทุกคนลองทาที่บริเวณที่มีรูขุมขนกว้างนะจะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่ามันจะช่วยแบบเบลอรูขุมขนได้ดีมากๆรูขุมขนมันจะดูเล็กลงเลยทันทีนะคะคือตัวนี้ดีมากๆเพราะว่า Primpy ใช้มาตลอดเลยนะคะตัวนี้ส่วนวิธีการใช้นะคะ Primpy ก็แนะนำว่าให้ warm ตัวไพรเมอร์นะคะที่หลังมือก่อนแล้วก็ใช้วิธี tap ทั่วหน้าแทนการถูนะคะก็จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าค่ะจริงๆไพรเมอร์นะคะไม่จำเป็นต้องทาทั่วหน้าก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างหรือว่าผิวมัน Primpy แนะนำว่าให้ทาบริเวณข้างจมูกตรงนี้แล้วก็บริเวณ T-zone นะคะก็จะช่วยควบคุมความมันส่วนบริเวณข้างจมูกเนี่ยก็จะช่วยพรางรูขุมขนได้ดียิ่งขึ้นค่ะแล้วไพรเมอร์นะคะก็ใช้ก่อนลงรองพื้นนะคะคือบางคนใช้ข้ามขั้นตอนไปคือลงรองพื้นแล้วไปใช้ไพรเมอร์อย่างเงี้ยมันอาจจะให้ผลลัพธ์ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครอยากให้เครื่องสำอางติดทนควบคุมความมันพรางรูขุมขนก็จะแนะนำว่าให้ใช้ไพรเมอร์ก่อนลงรองพื้นค่ะไพรเมอร์รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นแรกๆของ Benefit เลยค่ะก็เป็นไพรเมอร์ที่แบบโด่งดังมีแต่คนชอบนะคะสำหรับใครที่รูขุมขนกว้างนะคะ Primpy แนะนำรุ่นนี้เลยเพราะว่าเวลาที่เราทาไพรเมอร์ตัวนี้ลงไปนะคะมันจะช่วยพรางรูขุมขนเบลอรูขุมขนได้แบบดีมากๆค่ะ Primpy ใช้หมดไปหลายหลอดแล้วอันเนี้ย confirm ว่าใช้พรางรูขุมขนได้แบบดีจริงๆแต่ขอแนะนำนิดนึงค่ะตัวนี้มีส่วนผสมของซิลิโคนนะคะระวังเรื่องการอุดตันด้วยเนาะถ้าใครกลัวหรือกังวลนะคะให้ clean เครื่องสำอางและล้างหน้าให้สะอาดค่ะไพรเมอร์รุ่นนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวมันนะคะก็สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะต่อมานะคะเป็นตัวที่2ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะทุกคน เป็นรุ่น The Professional Pro Primer นะคะก็จะช่วยพรางรูขุมขนควบคุมความมันช่วยให้เครื่องสำอางติดทนเหมือนกันนะแต่ที่เพิ่มเข้ามาของตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้ผิวดู bright กระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะปรับผิวของเราให้สว่างขึ้นด้วยตัวนี้นะคะจะเป็นไพรเมอร์ประกายมุกเนื้อสีชมพูอ่อนๆเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวของเราอะค่ะดูแบบสว่างเวลาใช้จะรู้สึกว่าผิว bright กระจ่างใสขึ้นนะคะสูตรหลอดสีชมพูนะคะก็สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวที่3ค่ะเป็นตัวนี้เลยตัวนี้จะเป็นเนื้อเจลนะคะทุกคนเป็นรุ่น Benefit The Professional Matte Rescue พอบีบออกมาแล้วเนี่ยเนื้อของไพรเมอร์รุ่นนี้นะคะจะเป็นเนื้อเจลสีฟ้าใสๆนะตัวนี้จะเป็นตัวเจลควบคุมความมันได้แบบดีมากๆจะเป็นเจลบางๆนะคะเวลาที่เราทาลงผิวก็จะรู้สึกเย็นๆที่ผิวด้วยนะเกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะเลยผิวจะดู matte ขึ้นทันทีนะคะด้วยเนื้อสัมผัสที่บางเบานะคะก็จะหมดความกังวลเรื่องความมันระหว่างวันไปได้เลยค่ะสูตรนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่ผิวผสมหรือผิวมันยิ่งใครที่ผิวมันมากๆ Primpy จะแนะนำสูตรนี้ค่ะและสูตรนี้นะคะ Primpy คิดว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับสาวผิวมันมากๆเลยค่ะตัวนี้แนะนำให้ไปลองเลยต่อไปนะคะตัวที่4ก็จะเป็น Benefit The Professional Hydrate Primer ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวแห้งหรือผิวขาดน้ำสูตรนี้นะคะมีส่วนผสมของกรดไฮยาลูโรนิกค่ะที่จะช่วยกักเก็บและให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วก็มี shea butter ที่ช่วยให้ผิวเรียบเนียนด้วยค่ะตัวนี้นะคะก็เป็นสูตร oil free ปราศจากส่วนผสมของน้ำมันค่ะซึ่งน้ำมันที่อยู่ในเครื่องสำอางส่วนใหญ่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหารูขุมขนอุดตันและการแพ้ระคายเคืองซึ่งตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะส่วน texture ของไพรเมอร์รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อครีมกึ่งเจลเนื้อเนียนนุ่มบางเบาเกลี่ยง่ายเหมือนเดิมเลยค่ะสูตรใหม่ล่าสุดของเขาสูตรนี้นะคะก็คือช่วยพรางรูขุมขนช่วยให้เครื่องสำอางติดทนช่วยควบคุมความมันเหมือนเดิมและที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะก็คือช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวถึง12ชั่วโมงเลยค่ะหลังจากที่ Primpy ได้ลองใช้ไพรเมอร์ทั้ง4สูตรนี้นะคะ Primpy ก็จะมาสรุปจุดเด่นของทั้ง4ตัวนี้ให้ฟังกันค่ะทั้ง4ตัวนี้นะคะสิ่งที่เหมือนกันนะคะช่วยควบคุมความมันช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนะคะแล้วทีนี้มาดูตัวแรกเลยจุดเด่นของตัวนี้นะคะคือตัวเนี้ยพรางรูขุมขนได้แบบดีมากๆพอทาตัวนี้ลงไปนะคะมันจะเป็นแบบเนื้อซิลิโคนใช่ไหมคะพอทาลงไปมันจะพรางรูขุมขนได้แบบกริบเลยค่ะคือถ้าใครมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างนะคะ Primpy ก็แนะนำสูตรนี้เลยค่ะส่วนตัวที่2หลอดชมพูนะคะจุดเด่นของตัวนี้นะคะก็คือช่วยให้ผิว bright กระจ่างใสขึ้นค่ะคล้ายๆพวก base ที่ช่วยปรับผิวของเราให้สว่างระดับหนึ่งนะคะคือถ้าใครต้องการให้ผิว bright สว่างขึ้นนะคะก็ใช้สูตรหลอดสีชมพูได้เลยค่ะส่วนตัวที่3นะคะถ้าใครไม่ชอบซิลิโคนกังวลเรื่องการอุดตันนะคะ Primpy แนะนำสูตรนี้เลยค่ะเป็นสูตรเจลตัวนี้นะคะจุดเด่นของเขาคือช่วยควบคุมความมันได้ดีมากๆค่ะถ้าใครผิวมันมากๆนะคะ Primpy แนะนำสูตรนี้เลยค่ะตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ผิวมันต้องการคุมมันขั้นสุดนะคะมาที่ตัวนี้เลยค่ะแต่ในเรื่องการเบลอรูขุมขนนะคะก็อาจจะสู้ทางฝั่งของซิลิโคนไม่ได้นะคะเพราะว่าทางฝั่งซิลิโคนเนี่ยในเรื่องการ พรางรูขุมขน เบลอรูขุมขนนะเขาทำได้กริบกว่าค่ะ ต่อไปตัวที่ 4 นะคะเป็นสูตร Hydrate นะคะ ก็คือตัวนี้เหมาะมากกับคนที่ผิวแห้งผิวขาดน้ำนะคะ ตัวนี้จะคล้ายๆกับสูตรแรกคือพรางรูขุมขนควบคุมความมันทำให้เครื่องสำอางติดทนนะเหมือนกันเลย แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เขาช่วยลดความแห้งกร้านแล้วก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะเป็นสูตร oil free นะคะ ก็เหมาะมากกับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะ ถ้าใครกลัวแพ้นะคะ กลัวใช้แล้วอุดตันก็แนะนำสูตรนี้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นไพรเมอร์ทั้ง 4 รุ่นของแบรนด์ Benefit ค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปเลือกตามสภาพผิวของเพื่อนๆได้เลยนะคะ วันนี้Primpy ก็มารีวิวให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็แต่ละรุ่นก็มีจุดเด่นที่ต่างกัน เผื่อใครยังไม่ได้สอยนะคะ ยังเลือกไม่ได้ว่าจะใช้สูตรไหนดีนะคะ Primpy ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจในการเลือกใช้ไพรเมอร์ได้ง่ายขึ้นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คราวหน้าจะได้ไม่พลาดไอเทมเด็ดๆนะคะ ที่ทางเราได้ลองใช้เองจริงๆ แล้วตัวไหนใช้ดีไม่ดียังไงนะคะ Primpy ก็จะเอามาแชร์ไว้ให้ในช่องนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย